สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่เห็นคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำมีกระมีสิวมีริ้วรอยบนใบหน้าผิวไม่เรียบ นะคะ ก็ คือตัวของนิดเองเนี่ยเนี่ยมาเจอตัวนี้คือเป็นภาพของโรงงานนะคะ ที่รับสร้างแบรนด์อ่ะ แล้วพี่ก็ลองมาใช้แล้วก็แบบว่าส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศแล้วมันใช้มันตอบโจทย์เรามากๆเลยคือ จากผิวประมาณนี้เนาะตอนนั้นพี่ไปขายของจะผิวคล้ำแบบนี้ค่ะ มีสิวบ้างนะเนาะ มันเหนียวเหนอะหนะไปหมดเนาะใช้แล้วก็ ใช้แล้วหน้าก็จะแบบเวลาแต่งหน้าหน้าก็จะเนียนแบบนี้ แต่เราก็จะมีรีวิวเห็นให้เราให้ทุกคนดูว่าตอนที่พี่ใช้แค่ก้อนแรกอะ่ะมันเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกสบู่ตัวนี้จะทำจากทับทิมอะโลเวล่าฮิตฟาเซลใบบัวบกค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิว จะทำให้ผิวเนี่ย จากผิวที่เสื่อมโทรมกลับมาแข็งแรง สาเหตุของการเกิดสิวคือหน้ามันค่ะ ถ้าหน้าหายมันสิวก็จะหายไป นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่แบบ มีปัญหาผิวหน้า ถ้าหากว่าคุณอยากจะมี ใบหน้าที่ดีขึ้นอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายสบู่ล้างหน้านะคะ เปิดใจมาลองใช้ สั่งซื้อสบู่คนละหนึ่งถึงสองก้อน แล้วแต่ลูกค้าจะเอากี่ก้อน เอาไปลองใช้ดูก่อน ใช้ดีเห็นผลก็มาเปิดบิลด้วยกัน เริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกัน เปิดบิลสามสิบก้อนค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ ได้สบู่คนละสามสิบก้อน แล้วก็เอาไปขาย มีคอร์สให้เรียนรู้ก่อนค่ะ มีคอร์สโปรแกรมจิต
จะเป็นคือว่าคือไตตาม
ก่อนลงมือทำเพื่อให้สร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจในสมองของเราแล้วก็ความคิดของเราแล้วก็ลงมือทำกัน ด้วยกันได้เลยเนาะ
ก่อน
อ่ะใครที่ไม่เคยทำหรือเคยทำมาแล้วแต่อยากทำนะคะ เราก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเส้นทาง จนกว่าเราจะทำให้คุณขายดีขายปังยกทีม อ่ะพี่นิดต้องการหุ้นส่วนหรือ dealer ค่ะ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่า dealer เนาะพี่ก็ขอเรียกว่า dealer เนาะมันง่ายดีเนาะอันนี้ คือ เนี่ยถ้าหากว่าวันนี้เราอยากขายดีแบบนี้ใช่
ก็สู้ก็
ก่อนที่เราจะขายของบนโลกออนไลน์อ่ะ จะขายดีขายปังเนี่ย เราต้องเปลี่ยนนิสัยของเราเปลี่ยนทัศนคติใหม่ของเราก่อน แล้วก็ไปหาภาพมาไว้ดูว่าวันหนึ่งถ้าเราขยันตั้งใจทำจะมีลูกค้า inbox เยอะแบบนี้แหละ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง เราอธิษฐานจิตเลยว่าเราอยากได้ออเดอร์ปังแบบนี้ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณทีมงานพี่ได้ไปหาภาพมาให้ดู เพราะว่าพี่เห็นทีมงานในแบรนด์ Pink Lady เนาะอ่ะพี่ก็เลยไปหา ภาพเกี่ยวทุกครั้งที่เราเห็นความสำเร็จของคนอื่นแบบนี้ให้เรายินดีนะ ให้เรารู้สึกว่าขอบคุณกัลยาณมิตรของฉัน มีตั้งเยอะแยะมากมายที่เขาพร้อมจะสนับสนุนในสินค้าของฉัน ให้เรารู้สึกว่าลูกค้ามีเยอะมากทั่วประเทศทั่วโลกที่เขาจะมาสนับสนุนสบู่ของเราที่เราขายเนาะ อย่ารู้สึกขาดแคลนเด็ดขาดนะ ถ้าอยากขายดีขายปังแม้กระทั่งเงินค่ะ ตอนนี้เราอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้อะแต่ว่าให้เรารู้สึกว่าเราจะมีเยอะขึ้นนะ หรือแม้กระทั่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รู้สึกว่าเรามีเงินเข้าบัญชีแบบนี้เยอะแล้วอะพี่นิดบอกเลยว่าจริงใจมากๆเลยนะ ตั้งแต่มาแบ่งปันตั้งแต่ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ย ที่แบบแบ่งปันความรู้ต่างๆเนี่ย เราเชื่อว่าบางคนตั้งใจเรียนเอาไปดึงดูดได้เนาะ ดึงดูดเงินดึงดูดค้าขายดีขึ้น นี่คือองค์พ่อพระพิฆเนศพรประกาศิตนะ พี่เล่าต่อหน้าท่านให้ทุกคนฟังเลยว่า พี่จะไปขอพรท่านว่ายังไงเนาะ พี่อะไปพูดกับองค์พ่อแบบเป็นกันเองเลยนะ พี่เคยขายครีม ขายกันแดด ขายสบู่ล้างหน้ามาตั้งแต่แบรนด์แรก เราไปขอพรท่านว่า พี่ต้องการขายครีมหมดภายในหนึ่งเดือน พี่ก็ขายภายในหนึ่งเดือนก็ขายหมดจริงๆเลยค่ะ พอขายหมดพี่ก็กลับไปไหว้องค์พ่ออีกครั้ง อ่ะ แล้วเราก็ขอพรมาตลอด ไม่มีว่าเราไม่เคยได้นะคะนะ อ่ะ แล้วเราก็ขายมาเรื่อยๆ ขายสบู่ Pink Lady นี่แหละนะ ก็ขายได้มากกว่า ห้าร้อย ก้อนขึ้นไป ก็ตามหาความฝันจนมาขาย Apple Detox ได้เดือนละ ห้าร้อย ซอง เจ็ดแปด เดือน พี่เอาประสบการณ์ที่พี่เคยขายของออนไลน์เนี่ยค่ะ มาสอนกับทุกคนค่ะ มาแบ่งปันให้ ถ้าใครจะมาทำกับพี่นะ พี่จะเชื่อมั่นเลยว่าทุกคนที่ขายอ่ะ จะขายดีขายปังขายหมดแน่นอน ถ้าคุณขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ พี่ขอพรใครก็ไม่สุดเท่ากับการขอพรองค์พ่อ พี่ระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา ขอพรพี่นะ ขอพรเคยสวดคาถา เราก็เคยสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านก็เกิดผลลัพธ์หมดแหละ แต่ก็ไม่เหมือนกับขอพรท่าน ถ้าเวลาทำบุญทำทานถ้าทำได้ พี่ก็ทำบุญเผื่อ เผื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นั่นแหละ แต่เราส่วนมากจะระลึกถึงองค์พ่อพระพิฆเนศซะส่วนมาก เพราะเราอะเชื่อและศรัทธาในตัวท่าน ไม่ได้อธิษฐานจิตเฉยๆ อธิษฐานจิตแล้วก็ลงมือทำขายของออนไลน์ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอาชีพออนไลน์เนี่ยที่ทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นได้ แล้วก็อิสรภาพทางด้านการเงินได้ ทำให้เรามีเงินเหลือเก็บได้เยอะขึ้น ตั้งแต่ขายของออนไลน์มานะ คุณต้องรู้สึกว่าคุณขายดีขายปังขายหมดอ่ะ ไม่ว่าคุณจะสต็อกเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ขายดีขายหมดมันก็หมดจริงๆนั่นแหละ สมมุติว่าวันนี้เราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆอ่ะ เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าวันหนึ่งเราจะทำได้แบบนี้แบบนี้นี่คือภาพเป้าหมาย ก่อนนอนหรือคุณขอคุณจุดธูปสิบหกดอกขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้นะคะ สวดคำคำว่าโอมศรีคเนสายะนะมหะ ขอให้ลูกขายสินค้าได้ อ่ะห้าสิบชิ้นขึ้นไปภายในหนึ่งเดือนนี้ ถ้าลูกทำได้ ลูกจะร่วมสร้างบุญสร้างกับพี่นิด หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมาซื้อสบู่ล้างหน้าใช้แล้วก็ขายด้วยกัน ถ้าเรียนรู้อธิษฐานขอพรแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ไม่ต้องมาทำกับเรา พี่นิดไม่อยากได้เงินใคร อยากได้หัวใจมากกว่า อยากได้คนมีใจแล้วก็ลงมือทำไปด้วยกันนานๆเป็นปี มีอะไรปรึกษาได้ตลอด อยากขายดีขายปังนะ ไม่ไม่ให้ใครยืมเงินทั้งนั้น ต่อให้มีหรือไม่มีก็ไม่ให้ใครยืมตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไม่ให้ใครยืมตังค์ ถ้าหากว่าคุณอยากมีรายได้เยอะขึ้น เราก็ต้องลงมือทำเอง พี่ก็เก็บตังค์เอา ซื้อสบู่ทุกวันนี้ก็เก็บตังค์ ลูกค้าพี่แบบเรียนรู้ได้ผลลัพธ์ทุกคน